ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าขานครับคุณจรพันธ์ครับ
ค่ะช่วงเล่าขานวันนี้นะคะพูดคุยกันถึงเรื่องการเปิดงานวิจัยแนวโน้มการทำงานในเมืองของคนยุค 4.0 ค่ะเราจะพูดคุยกับอาจารย์ว่านฉันทวิลาศวงศ์นักวิจัยโครงการวิจัยคนเมือง 4.0 อนาคตการทำงานในเมืองและอาจารย์ภาควิชาการวางแผนภาคและเมืองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในช่วงเล่าขานนะคะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM นะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังเพียงแค่ร่วมสนุกครับด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 นะครับหรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะฟังข้อมูลกันก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมกันข้อมูลวันนี้คือธนาคารออมสินค่ะจัดกิจกรรม Meet and Greet ทวดเพียรชวนออมย้อนรอยคลังออมสินร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจ GSB Society ไปจนถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 และจะประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 26 กรกฎาคม 2563 ค่ะเป็นข้อมูลให้กับทุกท่านนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ธนาคารออมสินจัดกิจกรรม Meet and Greet ทวดเพียรชวนออมย้อนรอยคลังออมสินร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจ GSB Society ไปจนถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ค่ะและจะประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 26 กรกฎาคม 2563 ค่ะ เป็นข้อมูลให้กับทุกท่านร่วมสนุกกันนะคะสำหรับในช่วงนี้ ฟังคำถามกันเลยค่ะ วันนี้ทางรายการถามว่า ธนาคารออมสินค่ะได้จัดกิจกรรม Meet and Greet ทวดเพียรชวนออมย้อนรอยคลังออมสินค่ะสามารถร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจ GSB Society นะคะซึ่งงานนี้จะมีการประกาศผลผู้โชคดีในวันที่เท่าไหร่ค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่ะเริ่มที่ธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิทัล1ปีงวดที่3เปิดรับฝากผ่านโมบายแบงกิ้งใหม่โมเท่านั้นอายุสลาก1ปีค่ะหน่วยละ20บาทร่วมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่16ของเดือนเงินรางวัลสูงสุด3ล้านบาทค่ะรวมแล้ว12ครั้งโดยดอกเบี้ยและเงินรางวัลได้รับการยกเว้นภาษีนอกจากนี้นะคะธนาคารออมสินนั้นยังได้จัดกิจกรรมพิเศษสลากดิจิทัล1ปีมีเฮสำหรับผู้ที่ฝากระหว่างวันที่17เมษายนถึง15ธันวาคม 2563 ค่ะลุ้น 20 รางวัลมูลค่ารวมกว่า 3 ล้านบาทค่ะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมนะครับจะยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษในช่วงวันหยุดต่อเนื่องของทางพิเศษบูรพาวิถีหรือว่าทางพิเศษสายบางนาชลบุรีนะครับและทางพิเศษกาญจนาภิเษก ช่วงบางพลีสุขสวัสดิ์ตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับจนถึงเวลา 24 น.ของวันที่ 29 กรกฎาคมรวมทั้งหมด 6 วันด้วยกันตามแนวทางเดียวกันกับกรมทางหลวงที่ยกเว้นค่าผ่านทางของทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 และหมายเลข 9 นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนและช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษนะครับรวมถึงจะยกเว้นค่าผ่านทางของทางพิเศษเฉลิมมหานครทางพิเศษศรีรัตน์และทางพิเศษอุดรรัตยาในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งเป็นวันหยุดราชการตามประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีการทางพิเศษแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนและบริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือ ร่วมกันปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาสัมปทานโครงการระบบทางด่วนขั้นที่2นะครับและสัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ด หรือทางพิเศษอุดรรัตยาฉบับแก้ไขใหม่อีกด้วยนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้เตรียมความพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกและรองรับการเดินทางของประชาชนผู้ใช้ทางพิเศษพร้อมกับจัดพนักงานประจำศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Exact Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 1543 ไว้คอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
เมื่อเร็วๆนี้ค่ะการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ค่ะได้มอบเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งและเครื่องเล่นสำหรับเด็กให้แก่ชุมชนอมรินทร์นิเวศ 1และสำนักงานเขตบางเขนซึ่งรฟม.นั้นได้ดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ออกกำลังกายและจัดทำสนามเด็กเล่นเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและชุมชนในแนวสายทางโครงการรถไฟฟ้าตามนโยบายการดำเนินงานความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
เช้าวันนี้นะครับวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 นะครับ นายพิสิทธิ์เสรีวิวัฒนากรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับ หรือ Exim Bank และได้มีการแถลงทิศทางเศรษฐกิจครึ่งหลังปี 2563 และผลการดำเนินงานของ Exim Bank ในครึ่งแรกของปี 2563 นะครับโดยบอกว่าขณะนี้ทางธนาคารได้ให้ความช่วยเหลือลูกค้าธนาคารในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ไปแล้ว 4,500 กว่ารายนะครับมีมูลค่าทั้งหมด 50,000 กว่าล้านบาทหรือคิดเป็น 15% ของจำนวนผู้ส่งออกทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นผู้ส่งออกที่ธนาคารพาณิชย์ไม่ปล่อยสินเชื่อให้สำหรับผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกของปี 2563 นะครับธนาคารมีเงินสินเชื่อคงค้างอยู่ที่ 226,501 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 18.02 นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนครึ่งปีหลังของปีนี้ธนาคารคาดว่าจะผลประกอบการจะดีขึ้น พร้อมกับแนะนำผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวให้ทันและยกระดับห่วงโซ่ธุรกิจด้วยนะครับถึงจะอยู่รอดได้เอาละครับเรามาดูเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยแนวโน้มการทำงานในเมืองของคนยุค 4.0 นะครับพูดคุยกับอาจารย์ว่านฉันทวิ ลาศวงศ์นะครับตำแหน่งเป็นนักวิชาการเป็นนักวิจัยโครงการวิจัยคนเมือง 4.0 อนาคตการทำงานในเมืองและอาจารย์ภาควิชาโครงการวางแผนภาคและเมืองคณะสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยท่านผู้ฟังคงจำได้คุณจารุพันธ์คงจำได้
ค่ะ
เราเคยคุยกันเรื่องบ้านใช่ไหมฮะ
เรา ใช่ค่ะ
แนวโน้มที่อยู่อาศัยว่าจะเป็นยังไงก็ส่วนใหญ่จะออกไปนอกเมืองเป็นหลักแต่เนื่องจากว่าพื้นที่ประเทศไทยเราเนี่ยปัญหาคือมันไม่ได้ใหญ่โตอย่างสหรัฐอเมริกาเขา ถ้าใครดูหนังฮอลลีวูดจะเห็นว่าบางรัฐของเขาเนี่ยตึกสูงแทบไม่มีเลยอ่ะ คุณจารุพันธ์มันจะมีตึกสูงอยู่แค่เขาเรียกอะไรนะตรง downtown แค่นั้นเองนะครับของเมืองเขาจากนั้นเนี่ยอย่างลอสแอนเจลิสเนี่ยจะมีเฉพาะที่ downtown แค่นั้นเองจากนั้นก็จะเป็นถนนหนทางโอ้โห7ช่อง8ช่อง10ช่องจราจร
ค่ะ
ออกนอกเมืองนะครับแล้วก็ รถทุกบ้านต้องมีรถถ้าอยู่นอกเมืองนะแต่ถ้าคุณอยู่ในเมืองคุณก็ไม่จำเป็นต้องมีแต่อยู่นอกเมืองคุณต้องมีรถไม่งั้นเนี่ยยัง
การเดินทางไกลใช่ไหม
ไกลฮะอย่างที่ผมเดินทางมาเนี่ยผมไป
ค่ะ
มีคนเข้ามารับที่สนามบินเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยต้องเดินทางไปถึงบ้านเขาเนี่ยอีกประมาณ2ชั่วโมง
อือฮึ
2ชั่วโมงนะจากสนามบินไปซึ่งไม่ใช่ถนนแบบในกรุงเทพนะฮะรถติดเลยไม่มีนะเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ของเขาเลย
ค่ะ อืม
น่าจะใหญ่ประมาณวิภาวดีรังสิตรวมกัน <laughs> รวมกัน2ข้างเท่ากับ1ข้างของเขาอะเอางี้ดีกว่ามันก็ไม่มีปัญหาเรื่องรถติดไม่อะไรแต่เนื่องจากมันไกลฮะมันไกลมากแล้วก็
ค่ะ
การเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในช่วงที่ไม่ใช่เวลา lunch hour คือว่าช่วงที่มีปัญหาการจราจรติดขัดนะครับตอนนั้นผมไปนี่หลังแผ่นดินไหวใหญ่นานละเป็น10ปีแล้วนะครับก็
ค่ะ
ทำให้รู้ว่าวิถีเมืองของเขาเนี่ยมันจะกระจายออกไปเป็นเมืองย่อย นึกออกไหม
เขาไม่ได้กระจุกตัว
เมือง ไม่เป็นเมืองย่อยอย่างสมมติให้เห็นภาพเนี่ยอย่างเราอยู่ดินแดงใช่ไหมเราก็จะกลายเป็นเมืองดินแดงอย่างนี้เป็นต้น
อยู่
คนอยู่รังสิตก็จะกลายเป็นเมืองรังสิตนะฮะสมมตินะฮะนี่เป็นสมมติให้ฟังคนอยู่
ค่ะ
ที่ไหนดีล่ะเอาลำลูกกาอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นคนลำลูกกาไปเขาจะมีเซ็นทรัลของเขาแต่ละจุดแต่ละจุดไปไอ้เซ็นทรัลเนี่ยมันก็ขยายออกมาด้านนอกไง
อืม
ทีนี้ขยายไปขยายมามันเกิดมาชนกันเข้า <laughs> เพราะว่าแนวของเขาเนี่ยไปตามแนวพื้นราบหมดเลยเนื่องจากพื้นที่เขามีเยอะแล้วก็แผ่นดินไหวด้วยอะไรด้วยนะครับก็เลยไม่อยากจะสร้างอาคารสูงไม่เหมือนของเราของเรานี่ปัญหาแผ่นดินไหวตัดทิ้งไปก็จะมีเฉพาะในเมืองอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ บ้านที่อยู่อาศัยใช่ไหม แล้วก็แต่ว่าแนวโน้มการทำงานเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผลการวิจัยจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่คนไทยเราส่วนหนึ่งจะเข้ามาทำงานในเมืองเนี่ยมันก็น่าจะมีในปริมาณพอสมควรอย่างทุกวันนี้เราก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือการเข้ามาในตัวเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ดูจากในช่วงของการเดินทาง
ครับ
ตอนเช้าใช่ไหมอย่างของเราเนี่ยคนเข้ามาในเขตเมืองในเขตเมืองหลวงเนี่ยในกรุงเทพ
ใช่ใช่ ครับ
จะไม่ออกไปนอกเมือง
ไม่ออกไปนอกเมืองยัง
แต่ว่าเวลาช่วงเย็นก็กลับกันเส้นทางถนนต่างๆเนี่ยก็จะกลับกันเช้ากับเย็นเนี่ย
ครับ
หนาแน่นมากนะคะในช่วงเช้า
ใช่ไม่ได้แตกต่างกันอย่างผมนี่ก็ใช้เวลาเดินทางช่วงเช้าเนี่ยถ้าต้องมาทำรายการเช้าๆนะครับออกจากบ้าน
ประมาณสัก
7 โมงนี่
ช้าแล้วนะหรือไง
ไม่ฮะ 7 โมงนี่ยังถ้าเอางี้ปกติเนี่ย
อ๋อเช้าของคุณนี่คือเข้า10 โมง
10 โมงผมก็จะมาออกจากบ้านประมาณ8
ค่ะ
โมงเช้าอย่างงี้ง่ายๆประมาณ8
อืม
โมงเช้านะฮะ8 โมงเช้า
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
2 ชั่วโมงนี่ถ้าเป็นเครื่องบิน
ไปถึงไหนแล้วคะ
ฮ่องกง <laughs> ฮ่องกงแล้วนะครับไม่รวมเวลาเช็คอินเช็คเอาท์นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นรถทัวร์เนี่ยรถโดยสาร2 ชั่วโมงเกือบเกือบนครสวรรค์เหมือนกันนะ
อืม
ได้ไหม
อืมยังเกือบแต่ยังไม่ถึงค่ะ
เกือบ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 นครสวรรค์แต่ยังไม่ถึงถ้า
เพราะว่าเขามีกำหนดระยะเวลาความเร็วในการวิ่งแล้วตอนนี้
ใช่ไม่เกิน120นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มันเกินไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ก็ได้เท่านี้แหละ
มี
เร็วแล้วค่ะ
ก็โดยเฉพาะช่วงชัยนาทนะอย่าเร็วมาก
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็มีจุดตรวจมากพอสมควร
กล้องเยอะ ครับ ถ้าเป็นสายตะวันออกนี่ก็เลยพัทยาไปอีกนะเพราะตอนนี้ทางมันสะดวกนะครับอ้อพูดถึงพัทยาเมื่อสักครู่นี้มีข่าวว่าน้ำท่วมนะ แล้วก็ท่วมมอเตอร์เวย์ด้วยบริเวณกม116หรือยังไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้น้ำมันลดหรือยังแต่เมื่อสักครู่นี้ประมาณ1
อืม ค่ะ
ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมีข่าวมาว่าน้ำท่วมแล้วรถติดยาวเลยไปไหนไม่ได้รถขนาดเล็กสัญจรไม่ได้นะครับ ทีนี้ อย่างบ้านเราเนี่ยถ้าการสัญจรช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าในยุครุ่นเราเนี่ยคุณจารุพันธ์ส่วนหนึ่งก็คือมันยังไม่มีรถไฟฟ้าในยุคเริ่มต้นใช่ไหมฮะของการทำงาน
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องอาศัยว่าเอาละไปซื้อบ้านชานเมืองบ้างแล้วก็ขับรถมาบ้างนั่งรถเมล์บ้างอะไรบ้างแต่ปัจจุบันเด็กยุคใหม่ที่เรียนจบแล้วเนี่ยนะครับพอเริ่มมีรถไฟฟ้าขยับขยายไปตามแนวอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นใจกลางเมืองเพราะว่าที่อยู่อาศัยมันค่อนข้างแพงเนี่ยอาจจะไปอยู่แถบ
ค่ะ รอบๆชานเมืองนิดหนึ่ง
ชานเมือง แต่ว่ามาทำงานในจุดที่มันไม่ไกลสักเท่าไหร่โดยสายรถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ ค่อนข้างจะเยอะอันนี้ประเมินจากสายตานะครับเพราะว่ามีโอกาสได้ขึ้นรถไฟใต้ดินในช่วงเวลาเช้ากับช่วงค่ำเนี่ยโอ้โหโควิดก็เอาไม่อยู่นะคุณจตุพันธ์
อืม ค่ะ
<laughs> เคยมันเหมือนกับถ้าเกิดใครเคยไปโตเกียวเนี่ยนะฮะภาพที่โตเกียวเนี่ยของเราเนี่ยจะคล้ายๆอย่างนั้นเลยแต่ไม่ถึงขนาดโตเกียวเพราะโตเกียวเนี่ยแทบไม่ต้องเดินเลยอ่ะคุณไปต่อแถวเฉยๆอ่ะคุณจตุพันธ์พอรถมาปุ๊บเนี่ยเขาจะดันดันดันคุณเข้าไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณเข้ารถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะตกหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะเขาจะดันดันดันเข้าไปอัดแน่นกันเป็นปลากระป๋องอยู่นั่นแหละจนกระทั่งถึงสถานีแล้วคุณออกมานั่นคือช่วงที่เป็นคนเยอะๆของเขาแต่ช่วงปกติก็ไม่เท่าไหร่นะครับเหมือนของเรานี่แหละของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างตอนสักบ่ายๆเนี่ยผมมีโอกาสนั่งรถไฟฟ้าจากห้วยขวางไป
อืม
เซ็นทรัลพระราม 9นะครับ
ค่ะ
ก็ไปทำธุระปะปังอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีคนอ่ะก็สบายๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะเสียเวลาตอนเดินขึ้นเดินลงแค่นั้นเองแต่พูดถึงว่าสะดวกสบายไหมก็สบายดี นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยโอ้โหคุณจารุพันธ์
สถานีก็เรียกว่าได้ว่าแน่นทุกสถานีแล้วก็สถานีหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
แน่นทุกสถานี ใช่ครับ
จตุจักรถ้าเริ่ม
ครับอย่างสมมติจุดตัดหรือจุดเปลี่ยน
จุดที่เปลี่ยนมีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อกัน
จุดเปลี่ยน ก็คือสถานีสุขุมวิทของอันนี้ต้องเอ่ยชื่อถ้าเป็นรถไฟใต้ดิน
ค่ะ
MRT เขาใช้ว่าสถานีสุขุมวิทใช่ไหม ใช่ป่ะใช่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 เพราะว่าถ้าเป็น
ไม่แน่ใจ
BTS จะใช้สถานีอโศก
ค่ะอโศก
แหมทำไมไม่ใช้ชื่อเดียวกันก็ไม่รู้ <laughs> จุดตัดตรงนี้มันจะเป็นจุดสำคัญคือถ้าเกิดคนที่มาจากเส้นสุขุม BTS นะฮะ BTS มาจาก
ค่ะ
ตั้งแต่ซอยสุขุมวิท 22 ออกไปทางเอกมัยทางอะไรพวกนี้ถ้ามาปุ๊บแล้วเขาจะต่อ MRT เนี่ยส่วนมากเขาจะมาลงเขาจะไม่ลงที่สถานีอโศก ใช่ไหมไม่ใช่ดิลงกับสถานีอโศกแต่เขาจะขึ้นรถเพื่อมุ่งหน้ามาทางเส้นพระราม 9ห้วยขวางเนี่ยขึ้นไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันแน่น แน่นมาก
<laughs> ก็ไหลตามเขามาไง
ไม่เขาใช้วิธีการอย่างนี้คือแทนที่เขาจะนั่ง มาเลยทีเดียวเนี่ยเขาใช้วิธีการว่า
เขาต้องเปลี่ยน
ไม่เขากลับหัวคือแทนที่จะมาพระราม 9เลยใช่ไหมเขาก็ยอมที่จะนั่งรถไฟใต้ดินเนี่ย MRT เนี่ยย้อนกลับไปสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
นั่งรถย้อน อืม
หรือถ้ามันแน่นอีกก็ไปนู่นเลยคลองเตย <laughs> เพื่อที่จะได้มีให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นมาในขบวนรถแล้วก็ยอมเสียเวลาให้รถไฟมันเพราะรถไฟเสียเวลาไม่มากนี่นาทีหนึ่งก็
ก็
สถานีหนึ่งก็2นาทีถึงแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็จะวนมาศูนย์สิริกิติ์ข้าพเจ้าก็มีที่ยืนแล้วไม่มีที่นั่งนะครับมีที่ยืนอย่างเดียวแล้วก็มาถึงสถานีอโศกปุ๊บหรือว่าสถานีสุขุมวิทปั๊บเนี่ยท่านก็สามารถเดินทางต่อมาได้เลยทีนี้คนที่จะมาขึ้นต่อจากสถานี สุขุมวิทก็คือสถานีเพชรบุรีเนี่ยนะครับเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยนะฮะเขาก็จะเข้าไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าคนจากสุขุมวิทไม่ออก
อืม
นะวุ่นวายดีไหมซึ่ง
ใช่ค่ะ
แปลว่าคนที่จะต้องมาอาศัย MRT ช่วงนั้นนะฮะเฉพาะช่วงนั้นอย่างเดียวเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลารอประมาณสัก 2-3 รอบแต่ MRT เขาแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มขบวนรถให้มันถี่ขึ้น
อืม
มันก็เลยช่วยได้แหมมี
ค่ะแต่คุณก็ต้องมีไหวพริบในการเดินทางของคุณด้วยในการที่จะไปสู่จุดหมายของคุณ
ใช่
<laughs> จะต้องกลับไปกลับมาอาจจะต้องเสียเวลาสักนิดแต่ว่าคุณก็จะได้
ครับ
ไป
มันตรงเวลา
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเวลา
ก็ต้องคำนวณดูระยะทางดูเส้นทางการเดินรถของ
เนี่ย
ขบวนรถต่างๆ
พูดถึงเดี๋ยววันศุกร์นี้รู้ผลอีกรอบนึงนะครับเนี่ยวันศุกร์นี้
24
24นะครับ24ก็อย่าลืมว่าเขาให้คุณใช้ มอเตอร์เวย์สาย7สาย9ได้ตั้งแต่ 0:01 น.เป็นต้นไป นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องจอดไม่ต้องชะลอขับเลยไปเลยนะฮะแล้วก็มันก็อาจจะมีปัญหาตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นของวันที่24เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาคือรถมันจะเยอะมากคุณจารุพันธ์
ค่ะ
พอเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะชะลอจำเป็นต้องชะลอนะอันนี้เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยก็จะชะลอนิดนึงตรงด่านแต่ว่ามันชะลอแล้วก็ไปเลยไปเลยนั่นแหละเพียงแต่ว่ารถมันเยอะไงพอเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะไปติดส่วนอื่นอย่างเช่นผมสมมตินะอย่างมอเตอร์เวย์ที่จะไปจากบางนามุ่งหน้าไปทาง บางปะอินนะครับเส้นนี้เนี่ยมันก็จะไปติด รถที่จะออกรามอินทรา นะฮะ1จุดละ1จุดละรามอินทราแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือลำลูกกา
ค่ะ
2จุดเนี่ย2จุดนี้จะติดหนักหน่อยเพราะว่ารถที่คือรถที่จะออกรามอินทราเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดออกลำลูกกาเนื่องจากว่าหางเขาสั้นเข้าใจคำว่าหางสั้นไหม
อธิบายเลยค่ะ
<laughs> คือ หางสั้นเนี่ยหมายถึงว่า
ช่วงของ
ปกติเนี่ยซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยคุณจตุพันธ์นึกภาพออกไหมฮะมันจะมีทางตรงตรงตรงไปเรื่อย
ค่ะ มันจะ อืม
แล้วก็รถทางซ้ายทางช่องทางด้านซ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถเอาออกจากมอเตอร์เวย์คือไม่เกี่ยวจากมอเตอร์เวย์แล้วเอาออกไปเลยเนี่ยนะแล้วก็เพื่อทำให้รถเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาในทางปกติต่อไปเนี่ย
อืม
ไอหางตรงนี้ผมเรียกว่าหางเนี่ยนะฮะ ถ้ามันสั้นเกินไปเนี่ยมันจะล้ำไง มันก็จะล้ำมาเข้าสู่พื้นผิวของมอเตอร์เวย์นึกออกไหมฮะ จาก1เลนก็ไอเลนที่2ก็ต้องชะลอแล้วพอเลนที่2ชะลอเสร็จปุ๊บเลนที่3ก็ต้องชะลอตามไปด้วยมันก็เลยทำให้การจราจรเนี่ยมันหนาแน่นแล้วก็ติดขัดแต่ถ้าเกิดว่าหางมันยาวหน่อยอย่างกรณีรามอินทราเนี่ยหางเขายาวอันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องรถติดถึงแม้ว่าจะติดหนักยังไงมันก็ไม่เคยถึงพื้นที่ของมอเตอร์เวย์
อ่า
นะครับหรือ กรณีของสุขาภิบาล2หรือที่เขาเรียกกันว่าถนนอะไรนะฮะสุขาภิบาล3เขาเรียกถนนอะไรนะรามคำแหง <laughs> อันนี้ก็หางยาวเหมือนกันนะครับแล้วก็ถนนบางนามอเตอร์เวย์สาย7กับสาย9อันนี้ก็ยาวเหมือนกันไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะมีปัญหาเนี่ยลำลูกกาเนี่ยมันจะติดช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ฟังท่านใดที่มีความจำเป็นต้องเดินทางนะครับก็หลบเลี่ยงหน่อยก็แล้วกันถ้าเกิดว่าท่านพบว่ามีปัญหาการจราจรติดขัดนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับ
อ่า
เส้นทางในวันที่ 24 เริ่มกันตั้งแต่ 0:01 น.เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับเอาเรื่องของการยกเว้นค่าผ่านทางก่อน มีทางพิเศษบูรพาวิถีอันนี้เป็นค่าผ่านทางทางพิเศษสายดังต่อไปนี้ไม่มีการเก็บนะครับ บูรพาวิถีหรือว่าบางนาชลบุรีอันนี้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ แล้วก็กาญจนาภิเษกช่วงบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะบางพลีสุขสวัสดิ์อันนี้ไม่เก็บค่าผ่านทางตั้งแต่ 0:01 น.เป็นต้นไป
ค่ะ
แล้วก็จนถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 29 กรกฎาคมทั้งหมดใน 6 วัน คือเวลาเดียวกันหมดนะครับอันนี้เป็นจุดที่ 1 จุดต่อมาคือกรมทางหลวงนะครับยกเว้นค่าผ่านทางที่เราเรียกกันว่าทางหลวงพิเศษหรือว่ามอเตอร์เวย์หมายเลข 7 หมายเลข 9 นี่แหละ กรุงเทพพัทยาแล้วก็บางนาไปบางปะอินนะครับ2เส้นทางนี้งดเว้นไม่เก็บค่าผ่านทางนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็บรรเทาปัญหาการจราจรบริเวณหน้าด่านเก็บเงินนะฮะ
ค่ะ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 0:01 น.วันที่ 24 กรกฎาคม เป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 29 กรกฎาคม ส่วน ทางพิเศษหรือว่าทางด่วนที่จะยกเว้นค่าธรรมเนียมคือไม่เก็บค่าผ่านทางนะครับอันนี้ผมชอบมากเลยเพราะผมต้องใช้นะครับ <laughs> ก็ประกอบไปด้วยทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับทางพิเศษศรีรัตน์และก็ทางพิเศษอุดรรัตยาจะไม่มีการเก็บค่าผ่านทางนะครับตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันที่ 27 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึง 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับเพราะว่าทั้งสองวันนี้เป็นวันหยุดราชการอันนี้ก็เป็นไปตามประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีที่บริษัทผู้ให้บริการนะครับทั้งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยทั้งบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนแล้วก็บริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือเนี่ยร่วมกันปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาสัมปทานของโครงการระบบทางด่วนขั้นที่2และสัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดหรือทางพิเศษอุดรรัตยาฉบับแก้ไขใหม่นะครับนั่นแปลว่าเส้นทางเหล่านี้เราจะไม่เสียค่าผ่านทางเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ก็ชะลอชะลอนิดนึงนะครับถ้าไม่มีพนักงานอยู่ไม่มีใครอยู่ก็เดินทางไปได้เลยไม่ต้องจอดนะฮะจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่เสียดายติดต่ออาจารย์ว่านฉันทวิราชวงศ์ไม่ได้นะครับอาจารย์เป็นนักวิจัยโครงการวิจัยคนเมือง 4.0 อนาคตการทำงานในเมืองอันนี้เป็นหัวข้อเขา ก็เป็นอาจารย์ภาควิชาการวางแผนภาคและเมืองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยวมีโอกาสอาจจะได้คุยกันเรื่องของแนวโน้มการทำงานในเมืองของคนยุค 4.0 ด้วยนะครับในวันหน้าวันนี้ต้องขออภัยท่านฟังด้วยกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นช่วงเล่าขานครับจรพันธ์ครับ
ช่วงท้ายนี้เรามาเฉลยคำถามกันนะคะที่ร่วมสนุกในวันนี้คำถามที่เราถามไว้ก็คือธนาคารออมสินนั้นเขาได้มีการจัดกิจกรรม Meet and Greet ค่ะทวดเพียรชวนออมย้อนรอยคลังออมสินซึ่งทุกท่านสามารถร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจ GSB Society นะคะเขาจะมีการจัดไปจนถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 เราถามว่าจะมีการประกาศผลผู้โชคดีในวันที่เท่าไหร่คำตอบคือวันที่ 26 กรกฎาคม 2563 ค่ะ
ครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันพรุ่งนี้ครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ